Keeps on loving you, loving you, loving you.
ถ้าใครก็ตามเนี่ยที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเบอร์โทรเนี่ยมันก็ส่งผลด้วยในระดับหนึ่งนะ พอเปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ยชีวิตความรักการงานการเงินเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะดีขึ้นนะอย่างน้อยแบบ 1-6 เดือนเป็นต้นไป และควีนอ่ะใช้อีกเบอร์หนึ่งมาด้วยเสริมด้วยคือมันดีมากจริงๆ ไม่อยากจะพูดเลยว่า แฟนควีนเนี่ยปกติจะเป็นคนแบบเป็นผู้ชายแบบ Japanese style <laughs> เป็นผู้ชายแบบในการ์ตูนอนิเมะอ่ะผู้ชายการ์ตูนอนิเมะมันจะแนวแบบเย็นชาเย็นชา แล้วควีนชอบผู้ชายเย็นชา พอใช้เบอร์ปุ๊บเนี่ยความเย็นชาของพ่อคุณนะคะ ดูลดลงมาระดับหนึ่งฉันก็แบบแปลกใจมากฉันชอบผู้ชายเย็นชานะทำไมเธอแบบว่าช่วงนี้เธอเผยความรู้สึกบ่อยจังเลย express his love อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นางจะงอแงอยากบินมาหาอะไรอย่างเงี้ยบินมาไม่ได้ก็รู้สึกอ๋อเปลี่ยนเบอร์แล้วมันดีจังอะไรอย่างเงี้ยใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็หลังไมค์มาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยควีนนำไปทำบุญด้วยนะคะ คุณก็จะได้รับทั้งบุญได้รับทั้งความสบายใจนะคะ
You love it, you love it, you.